นิยายเรื่องเธอคือรักที่ไม่ตั้งใจ ประพันธ์โดยมณีภัทรสร พากย์เสียงโดยพิรมรตี หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของอีบุ๊กหรือหนังสือเสียงไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ mebmarket.com หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนที่ 5 คำตอบที่ไม่อยากตอบ แอจะมั่นหรอครับ ชายหนุ่มเอ่ยถามทันทีหลังจากผู้ใหญ่ทั้งสองออกไป ส่งผลให้ดวงตากลมใสสลดลงเล็กน้อย แอรักพี่พุทธค่ะ แออยากมั่น เพราะเห็นคนตรงหน้าเป็นพี่ชาย หญิงสาวจึงไม่ปิดบังความรู้สึก คนฟังได้แต่ถอนหายใจ ชัดเจนในคำตอบรอบที่ร้อยที่เธอบอกกับเขา แต่คงเป็นเขาเองที่ชอบหลอกตัวเอง ครับ จนป่านนี้แอร์ก็ไม่รักพี่สักที พี่หนึ่งคะ เสียงหวานเอ่ยขัดก่อนที่ชายหนุ่มจะได้พูดต่อ ใครบอกว่าแอร์ไม่รักพี่หนึ่งคะ แอร์รักพี่หนึ่งมาก รักพี่หนึ่งเหมือนพี่ชายแท้ๆของแอร์เลย สาวสวยเอ่ยถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นครั้งที่ร้อยเช่นกัน โอเค พี่ได้ยินชัดแล้วครับ ชายหนุ่มรีบพูดเมื่อบรรยากาศเริ่มจะเครียดลง เพราะคนสวยเริ่มตาแดงแล้ว พี่หนึ่งอย่าพูดแบบนี้อีกนะคะ แอร์ไม่อยากเสียพี่ชายคนนี้ไป อยู่กับแอร์แบบนี้นานๆนะคะ หญิงสาวพูดพร้อมกับเอนหัวทุยสวยซบบนไหล่กว้างเพื่อเอาใจเหมือนลูกแมวประจบเจ้าของ หัวใจของทัศธรอ่อนลงทันทีที่สาวน้อยของเขาทำแบบนี้ นี่ใช่ไหมวิธีที่พิมมาดากุมหัวใจของเขาเอาไว้โดยที่สาวเจ้าแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เราจะมั่นเมื่อไหร่ครับ มั่นแล้วแต่งเลยหรือเปล่า ทัศธรยังคงถามต่อ จริงๆแอก็อยากจะมั่นแล้วแต่งเลยค่ะ ติดที่พี่พุธยังคงไม่พร้อม พิมมาดาตอบด้วยแววตาที่สดใส เมื่อสักครู่ก็สลดลงเล็กน้อย พี่หนึ่งทราบไหมคะเรื่องมั่น คงมีแต่แอคนเดียวที่อยากจะให้มันเกิดขึ้น ในสายตาของหญิงสาว ทัศธรคือพี่ชายของเธอ เมื่อได้ระบาย เธอก็ไม่อยากจะปิดบัง พี่พุธไม่รักแอเลยค่ะ พี่พุธไม่อยากมั่น หญิงสาวพูดแค่นั้น พร้อมกับปล่อยน้ำตาให้ไหลลงอาบแก้มนวล ทัศธรเองก็ตกใจที่เห็นพิมมาดามีอาการแบบนี้ ฝ่ามือใหญ่เอื้อมไปกุมมือเรียวบีบเบาๆเพื่อเป็นการปลอบใจ แอไม่เอาครับ มีอะไรก็เล่าให้พี่ฟัง ระบายออกมาได้นะ ชายหนุ่มเอ่ยปลอบใจ คงเป็นเวรกรรมของแอค่ะ เพราะแอไม่รักพี่หนึ่ง คนที่แอรักถึงไม่รักแอเลย หญิงสาวระเบิดความอัดอั้นที่ต้องทนเก็บไว้ออกมา ในขณะที่พี่หนึ่งรักแอทำทุกอย่างให้แอ อยากจะให้แอมีความสุข แต่แอกลับไปรักคนอื่นทำเพื่อคนอื่น จนมองไม่เห็นความรักของพี่หนึ่ง ทำไมคะพี่หนึ่ง ทำไมพี่หนึ่งถึงยังรักแอ ทำไมพี่หนึ่งไม่ทิ้งแอไปมีคนอื่นล่ะคะ หญิงสาวพรั่งพรูความรู้สึก พร้อมกับน้ำตาที่ไหลลงอาบแก้ม นั่นสินะ ทำไมเขาถึงไม่รักคนอื่น ทำไมเขาถึงต้องทนรักแต่เธอคนเดียว ทัศธรก็หาคำตอบให้ตัวเองไม่เจอเช่นกัน ไม่เอาครับแอทำไมแอคิดแบบนั้น พี่รักแอก็คือรัก มันคือความรู้สึกของพี่ ถึงแอจะไม่รักพี่ แต่พี่ก็ยังเต็มใจที่จะรักแอต่อไป แอไม่ผิดนี่ครับ พี่หนึ่ง หญิงสาวสะอื้นพร้อมกับกอดชายหนุ่มแน่นขึ้นกว่าเดิม ใบหน้าสวยซบลงบนอกกว้าง อกที่ให้ความอบอุ่น และปลอดภัยเสมอที่ได้สุขซบ อย่าคิดมากนะครับ พี่ยังอยู่ตรงนี้ พี่จะไม่ไปไหน จะรักแอคนเดียวตลอดไป บอกพร้อมกับดันร่างบางออกจากอกเบาๆ สองมือประคองใบหน้าสวย ปลายนิ้วเรียว ปาดน้ำตาหยดออกจากแก้มนวลอย่างเบามือ พี่พุธเขาบอกว่าจะไม่มั่น เขามีแฟนอยู่แล้ว เขาสองคนรักกันตั้งแต่อยู่อเมริกา เขาจะแต่งงานกันค่ะ เขาไม่รักแอ คำพูดของพิมมาดาค้างไว้แค่นั้น เมื่อเจ้าตัวนึกบางอย่างขึ้นมาได้ แอนี่แย่จังนะคะ พูดอะไรให้พี่หนึ่งฟังก็ไม่รู้ ยิ้มทางน้ำตาเมื่อหันมามองหน้าชายหนุ่ม แอว่าพี่พุทธมีแฟนแล้วและกำลังจะแต่งงานกันแล้วทำไมเขายังมาทำให้แอเสียใจอีกทำไมเขาถึงปล่อยให้มีข่าวหมั้น ทำแบบนี้แอเสียหายนะ เขาบอกพร้อมกับสบตาคู่สวยที่พยายามหลบสายตา แน่นอนถ้าสัทธรรู้ว่าพุทธิพัฒน์ปล่อยให้เธอเสียชื่อเสียง คนที่รักเธอมากอย่างเขาต้องไม่ปล่อยพุทธิพัฒน์ไว้แน่และเธอก็ไม่อยากให้พุทธิพัฒน์ปะทะกับทัศธรหญิงสาวรู้ถึงอารมณ์ยามโกรธของทัศธรเป็นอย่างดี ช่างเถอะค่ะพี่หนึ่งอย่าใส่ใจเลยแอว่าเราออกไปเดินเล่นข้างนอกกันดีกว่าแอปลูกดอกกุหลาบไว้หลายต้นกำลังจะออกดอกสวยไปดูกันนะคะ พูดจบก็ฉุดรั้งร่างสูงให้ลุกขึ้นเดินตามไปเหมือนจะทำให้สิ่งที่พูดค้างไว้จบลงเพียงแค่นั้น สำหรับทัศธรเรื่องพุทธิพัฒน์กับคนรักยังติดอยู่ในหัว เมื่อมีแฟนอยู่แล้วจนถึงขั้นจะแต่งงานกันแล้วมาหลอกพิมมาดาทำไม พุทธิพัฒน์นายยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า แล้วคู่รักของนายยังมีสมองอยู่ไหมถึงได้ยอมให้มีเรื่องมั่นบ้าๆนี้เกิดขึ้น คำถามผุดขึ้นในหัวชายหนุ่มมากมายแต่ที่ติดค้างอยู่ในใจก็คือคู่รักของพุทธิพัฒน์เป็นใคร แต่ถ้าถึงขนาดจะแต่งงานกันก็คงจะรักกันมากสินะ แล้วรักกันมากเท่ากับที่เขารักพิมมาดาหรือเปล่า ภาพสาวน้อยที่มีหยดน้ำตาไหลรินยามที่พูดถึงชายที่เธอรัก ทำไมมันติดอยู่ในหัวใจเขาขนาดนี้นี่ใช่ไหมที่เขาพูดกันว่าความรักไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลเสมอไป หลังจากรับประทานอาหารเย็นที่บ้านพีมาดาและนั่งคุยกับหญิงสาวต่ออีกสักพัก ทัศธรก็ขอตัวกลับโดยมีหญิงสาวเดินมาส่งที่รถเหมือนกับทุกๆครั้งแต่ครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อนเพราะทัศธรรู้ว่าอีกไม่นานเขาก็คงจะมาที่นี่บ่อยแบบนี้อีกไม่ได้เพราะคนที่เขารักกำลังจะแต่งงาน คงดูไม่เหมาะถ้าเขายังเข้านอกออกในที่นี่เหมือนเดิม ปวดใจปวดหนึบแต่คงต้องทำใจยอมรับแล้วใช่ไหม ชายหนุ่มได้แต่ถามตัวเอง พี่หนึ่งพี่หนึ่งคะ เสียงเรียกของหญิงสาวทำให้ทัศธรรู้สึกตัว พร้อมกับส่งยิ้มบางๆกลับไปให้เธอ แอร์ได้ตั้งนานใจลอยไปไหนคะ หญิงสาวเอ่ยล้อพร้อมกับยื่นใบหน้าหวานๆมาใกล้ๆมีเรื่องคิดนิดหน่อยนะ เรื่องงานหรือเปล่าคะวันนี้พี่หนึ่งดูแปลกๆหญิงสาวยังคงชวนคุยต่อระหว่างเดินมาที่รถ แอร์ครับ ชายหนุ่มเอ่ยเรียกพร้อมกับเอื้อมมือไปกุมมือเรียวเล็ก ร่างบางชะงักเล็กน้อย ต่อไปพี่คงจะมาหาแอแบบนี้ไม่ได้อีก พี่คงคิดถึงแอแย่เลย เขาบอกพร้อมกับกระชับมือที่กุมมือบางแน่นขึ้น อะไรกันคะ ทำไมจะมาไม่ได้ แอก็ยังเหมือนเดิม พิมมาดาถามกลับด้วยความงุนงง คำว่าเหมือนเดิมของหญิงสาวก็คงเป็นคำตอบที่ว่าเธอไม่เคยมีใจให้เขาเหมือนเดิมสินะ แอกำลังจะแต่งงาน ถ้าพี่ยังมาหาแอแบบนี้ ไม่กลัวว่าที่สามีของแอจะคิดมากหรอครับ ต่อไป พี่ก็คงมานานๆที ทัศธรตอบพร้อมกับจ้องลึกเข้าไปในดวงตาคู่สวย แอครับ พี่ขอกอดแอได้ไหม เขาไม่รอให้หญิงสาวเอ่ยอนุญาต ทัศธรดึงร่างพิมมาดาเข้ามาแนบอก อ้อมแขนแข็งแรงกอดรัดร่างหญิงสาวให้จมไปกับอกแกร่ง จมูกโด่งฝังลงบนกลุ่มผมนุ่มสลวย สูดดมกลิ่นหอมเอาไว้เต็มอก นี่คงเป็นกอดครั้งสุดท้ายแล้วสินะ พิมมาดาเองก็งงกับการกระทำของชายหนุ่ม หญิงสาวตกใจ และมีอาการเกร็งในตอนแรก แต่เมื่อได้สติ ร่างบางก็สอดแขนเรียวโอบรอบเอวสาวเอาไว้ พร้อมกับแนบใบหน้าสวยลงกับอกแกร่ง สองร่างยืนกอดกันอยู่แบบนั้น ทัศธรกอดเพื่อจะจดจำพิมมาดาเป็นครั้งสุดท้าย นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่ากอดสักครั้งก่อนลา